5 สิ่งที่ควรระวังก่อนจะปั้นเหยื่อตกปลา ถ้าไม่อยากนั่งเงียบกริบดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้ช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับ จะพามาคุยเกี่ยวกับ 5 สิ่งนะครับ ที่ควรระวังก่อนที่เรานั้นจะปั้นเหยื่อ หรือเกี่ยวเหยื่อตกปลานะครับ หลายครั้งนั้นเราซื้อเหยื่อสูตรมาใช่ไหมครับหรือว่าเหยื่อนั้นเราทำมาอย่างดีผสมมาอย่างดี แต่เอ๊ะทำไมปลาไม่โฉยเหยื่อเราไม่แตะเหยื่อเราเลยนะครับ เราอาจจะพลาด 5 สิ่งนี้ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนานานักตกปลามือใหม่นะครับส่วนนานาที่ เข้าใจดีแล้วก็ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม สิ่งที่หนึ่ง
เพื่อเราจะไม่เครียดวันนี้เราจะคุยกันไปด้วยและตกปลาไปด้วยนะครับผม
ปลานิลครับแต้มแรก ประมาณ4 นิ้ว สิ่งที่หนึ่งนะครับ ครีมกันแดดนะครับหลายครั้งเราออกแดดใช่ไหมครับเรามาตกปลาเนี่ย หลายคนเนี่ยผมนี่ก็ทานะครับทาครีมกันแดดนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วหมายตกปลาส่วนใหญ่แล้วแดดจะแรงนะครับ ครีมกันแดดเราก็จะทาก่อนนะครับ ออกจากบ้านเลยนะครับ ครีมกันแดดนะครับมีน้ำหอมมีกลิ่น ที่ ไม่พึงประสงค์ต่อปลานะครับ ถ้าทาครีมกันแดด อย่าปั้นเหยื่อตกปลาเด็ดขาดนะครับผม อย่างที่สอง มันเป็นปลา สังขวาสนะครับ ตอนแรกนึกว่าปลาเกีย สังขวาส กินแรงมาก อย่างที่สอง น้ำหอม โคโลนโลออน ต่างๆนะครับ หลายท่านอาจจะไปตกปลาต่างจังหวัดต้องผ่านผู้คนมากมายนะครับอาจจะต้องฉีดน้ำหอม แบบนี้เลยนะครับ พอเราฉีด แล้วเราไปถึงหมายตกปลานะครับเราก็ จัดเลย ตื่นเต้นนะครับ บางครั้งมือเราอาจจะโดนน้ำหอม ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งปั้นเหยื่อตกปลาหรือเกี่ยวเหยื่อตกปลานะครับผม ถ้าท่านนั้น ฉีดน้ำหอมมานะครับ อย่างที่สาม
One, two, three, come on!
ปลาสังขวาสตัวใหญ่ครับอย่างที่สาม แป้งฝุ่นนะครับแป้งฝุ่นนี้ก็มีกลิ่นหอมของมันนะครับ หลายท่านอาจจะ ตกปลาไปแล้วจักระแล้เหนียวนะครับบางคนก็อาจจะติดนะครับ ก็ต้องทาแป้งฝุ่น ก่อนออกไปตกปลานะครับ แล้วมือ มีแป้งฝุ่นอยู่แล้วปั้นเหยื่อตกปลาแล้วมานั่งตกปลาทั้งวันปลาก็ไม่กินนะครับ อย่าเพิ่งปั้นเหยื่อ ถ้าท่านทาแป้งฝุ่นอยู่นะครับ อย่างที่สี่ จะแบบนี้ครับ เขาว่าอีกตัวหนึ่ง อย่างที่สี่ หลายท่านนั้นอาจจะต้องเตรียมรถใช่ไหมครับก่อนออกไปตกปลานะครับ มือของเรานั้นอาจจะไปโดนน้ำมันเครื่อง น้ำมันใส่โซ่รถหรือว่าน้ำมันเครื่องที่เรานั้นไปตรวจ ตามเครื่องยนต์ของเราเปิดฝากระโปรงออกมาแล้วเราก็ จับนู่นจับนี่ แล้วอาจจะใช้แค่เช็ดชู่ เช็ด พอไปถึงหมายตกปลาก็ปั้นเหยื่อโยนเลยนะครับหรือบางท่านอาจจะ ไปค้างคืน ตั้งแรมค้างคืนกางเต็นท์นอนนะครับ ก็อาจจะมีน้ำมันตะเกียงน้ำมันอะไรก็ตามนะครับที่เป็นพวกน้ำมันก๊าซหรือว่าน้ำมันที่มีกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ต่อปลานะครับ ยกเว้นน้ำมันพืชอย่างเดียวนะครับ อย่าเพิ่งปั้นเหยื่อตกปลาเด็ดขาดนะครับ อย่างที่5สุดท้าย ตัวสุดท้ายก็มาครับนะ ใส่โอเคเลย อย่างที่5สุดท้าย อย่างที่5นี้ผมพลาดมาแล้วนะครับมีวันหนึ่งที่ผมพลาดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด -19 กำลังระบาดใช่ไหมครับเราก็ป้องกันแมสนะครับ ก็เราก็ใส่แมส แล้วมีวันหนึ่งก่อนที่ผมจะถึงหมายตกปลานะครับผมก็แวะเซเว่นเดินเข้าไปแบบนี้เลยครับ ก็ไปสแกน ฝ่ามือก่อนนะครับ แล้วก็ เจลแอลกอฮอล์นะครับ เจลแอลกอฮอล์เวลาเราล้างมือเนี่ย มันจะเป็น เหนียวเหนียวใช่ไหมครับมันจะเคลือบมือเราไว้นะครับมันจะเคลือบมือเรา แล้ววันนั้นผมก็ ว่าเหยื่อเราก็ดีอะไรก็ดีผมก็มานั่งตกทั้งวันปลา ไม่ฉวยเหยื่อเลยนะครับ ผมก็คิดว่าผมล้างมือสะอาดแล้วแต่ผมพลาด ผมแวะร้านสะดวกซื้อก่อนแล้วก็ซื้อน้ำซื้ออะไรแล้วก็ผมก็ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ มาแล้วผมก็ปั้นเหยื่อเลยนะครับผม วิธีแก้ไขนะครับ เราควรมีน้ำยาล้างจานนะครับ เนี่ยฮะน้ำยาล้างจานขวดเล็กนะครับ ติดไปทุกหมายนะครับ และที่สำคัญถ้าเราไปกันหลายคนนะครับ เราต้องถามก่อนว่าใครจะปั้นเหยื่อให้เรานะครับ หรือใครจะไปผสมเหยื่อนะครับ เพราะแน่นอนละทุกคน ถ้าเข้าเซเว่น ก็อาจจะล้างเจลแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้น ทีมที่ไปด้วยกันทั้งทีมนะครับสมควรที่จะล้างมือด้วย น้ำยาล้างจานก่อนนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เป็นกลิ่นมะนาวนะครับที่ มันทำให้มือเราสะอาดนะครับก็ล้างตามซอกมือแบบนี้นะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับ ก่อนที่เรานั้นจะปั้นเหยื่อตกปลานะครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปที่พูดคุยกันนะครับ ที่หมายตกปลานะครับว่า เราควรจะ เตรียมตัวอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะปั้นเหยื่อนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ